อ่ะยกทำไงที่ป๊าป๊าสอนทำไงเออใช่เก่งมาก
โอ้โอ
อืม้ โอ้ไม่ใช่ไมโครโฟน อ่ะเดี๋ยวป๊าไปเปิดเพลงก่อน เปิดเพลงกันนะครับ เอาเพลงอะไรดีนะ เพลงอะไรดีนะ อืม เราเล่นดัมเบลก่อนสิดัมเบล ดัมเบลสีเหลืองอ่ะ ใช่ อ่ายกก่อน
จำไม่ได้ไหน
ใส่ในนั้นไม่ได้ ระวังมันหล่นทับแขนนะตรงนั้นมันหนักมาก อืม
ออกกำได้เหมือนป้าอุ้ม
อ๋อ อ๋อออกกำลังกายเหมือนป้าอุ้มเหรอ โอ้โหเคยมาแอบดูเหรอ เคยแอบดูป้าอุ้มออกกำลังกายเหรอลูก อืมไปกินข้าวเพิ่มพลังก่อนไหมแล้วค่อยมาเล่นฟิตเนสไหม เอาเปล่า ไม่เอาไม่เข้าไปข้างในลูกมันอันตราย
ที่ยกเวท
ใช่ที่ยกเวทมันอันตรายลูก
ยกเวทอยู่ไหน
ก็เนี่ยยกตรงนี้เนี่ยของ Tyga สีเหลืองไง ที่ป๊าป๊าซื้อมาให้สองอันน่ะ ใช่อันนี้แหละ อันนี้แหละ ของผู้ชายอันเนี้ยใช่เลย เอออ่ะอ่ะยกอย่างนี้ยกอย่างนี้ป๊าทำให้ดูทำอย่างนี้ครับเออ ทำอย่างนี้ครับอืมใช่ โอ้โหระวังเตะนะเว้ย อืมนี้อ่า ไปไปหามามีป่ะ ค่อยๆเดินออกไปนะ รออยู่ไปดิ
ที่ยกเวทอันใหญ่
ใช่อันใหญ่มันของป๊าป๊าไทก้ายกไม่ไหวหรอก
เอาที่ใส่แขน
หืม
เอาที่ใส่ แขน
เอานวมเหรอ
ไม่ใช่
นวมมันแต่ป๊าหยิบให้ออกมานะเดินออกมา
ดู ใหญ่ใหญ่
ได้เลยอ่ะนี่นี่นวมนวม ใส่เองได้หรือเปล่า
อันนึงสองอัน
เอานวมสองอันนะโอ้โหอยากกระชกใครอะฮะ ไทก้าอยากกระชกใคร ชกใครดี ชกป๊าก็ได้มา ชกป๊าเลยโอ้โห โอ้โห อ่ะโอ้โห ป๊าเปิดแอร์ก่อนดีกว่าจะได้ไม่ร้อนดีไหม เปิดแอร์ก่อน ป๊าเปิดแอร์ให้ก่อน
อย่า อย่า อย่า
โอ้โหโอ้โห อ่ายกดัมเบล
อย่า
ยกดีๆนะระวังมันตกใส่ขานะเออถือทีละอันอย่า
อย่า
ร้องเหมือนเดอะฮักเลย
ใส่หมวก
อ๋อจะใส่หมวกด้วยอ่ะเอาอันนี้ดีกว่าอันนี้เอาสีไหน โอ้โห โอ้โหโอ้โห
เอา เอา
เฮ้ยไม่เข้าไปแล้วนะอันตรายมันหนักลูกไป
สี ดำสีดำ
เอานวมสีดำเหรอ
เอา
อ่าอ่าไปยืนตรงโน้นไปยืนตรงกว้างโน้น อืม
เอาลงสีดำสั่งอันเลย
ได้เอานวมสีดำสองอันนะ โอ้โหเป็นนักมวยตั้งแต่เด็กเลยนะ
อย่า
ฮ่า อุ้ย นวมหลุดออกมาได้ไงเป็นนักมวยต้องจับนวมไว้ ใส่ให้มันแน่นๆหน่อย ใส่ให้มันแน่นๆหน่อย
อันนี้เจ็บ อันนู้นเจ็บ
เจ็บเหรอ เออไปยกดัมเบลดีกว่าจะได้กล้ามใหญ่เหมือนว่าป้าอะ เออใช่ใช่อย่างนั้นแหละ หุยอย่าไปโยนอย่างนั้นสิมันทับขาเจ็บเลยนะบอกให้นะ เจ็บเลยนะร้องไห้แงเลยนะบอกให้นะ อ่าไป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 เล่นหุ่นยนต์ดีกว่าไป
หุ่นยนต์
อืมไปเล่นหุ่นยนต์ไป
มาบิฮามา ฮาตุฮา
สร้างบ้านให้เดอะฮักเหรอ
จังมั้ง
โอ้โหเละตุ้มเป๊ะหมดเลยครับผม อ๋อนี่สร้างบ้านให้เดอะฮักอยู่